มันเด้อบ่ฮู้สิมีคนเข้ามาเบิ่งหรือบ่ พอใบไหลนี่เป็นที่ชอดสองสามทิศเลยเนาะพี่น้อง
เอาแล้ว
สิมาปลูกมันตอนแลง มี มีกำลังก่อนจึงจึงสิอันนั้น จึงสิปลูกมัน สมวยก่อนน้ำอันนี้คือคิวๆไอพีมันเป็นเคมีบ่
เป็นน้ำยาเด้
คือสิแพ้ขนาดเนาะ
น้ำยายังชีวภาพ
ว้าไลฟ์สดอันสิบนาทีบ่มีคนดูอะ <laughs> แต้วบ่มีคนครับโอ้ย
ใส่กุ๊กจะแว่แดด
บ่มีคนกดใจมื้อนี้ก็มีอันผู้อันผู้สาวมาให้กำลังใจพี่น้องสบายดี สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนเนอสบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยมื้อนี้ สิพาพี่น้องนั้นมา มาลิ้นนะพี่น้องเนาะก็คือบ่ได้บ่ได้อัน บ่ได้ไลฟ์แล้วขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องสบายดีห้าร้อยคนด้าแวะตัวแม่นะ <laughs> สบายดีสวัสดีเด้อสบายดียามแลงมื้อนี้กะสิมาปลูกมัน มื้อนี้มีผู้สาวมาให้กำลังใจพี่น้องนี่ผู้สาว ผู้สาวนี่มาให้กำลังใจแน่เบิ่งแน่ผู้สาวเอ้ย
บ่นะ
คือมื้อนี้กะสิมาปลูกมันพี่น้องมาตอนแลง
อ่าแน่แน่
ๆสบายดีเด้อบ่ได้เห็นกันโดนเลยเนาะ
ตกยังอันนี้หา
สวัสดีจ้าน้องก้าโดยสบายดีพี่กำไรสวัสดีค่ะน้องก้ามาทำงานอะไรคะ มื้อนี้กะสิมาปลูกมันสับปะหลังพี่น้อง กะสิมาปลูกมันสับปะหลังตอนนี้กำลังสิไปปลูกอยู่นี่
มันต้น
สิกะสิมาเบิ่งอันนี้ นี่อันนี้ก็คือเป็นท่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์ที่ที่กะตัดไว้แล้วนี่แล้วก็ใส่น้ำไว้แล้วใส่น้ำยาไว้แล้ว อ๋อใส่น้ำยาแล้วก็แตกไวอีหลีนะว่าเด้อ สิไวปานนั้น มื้อนี้ก็มีอันผู้สาวมาให้กำลังใจพี่น้องมาพี่เปี้ย มาลินพี่นี่พี่น้องผู้สาวอันมาให้กำลังใจดี
โอ้
นี่ผู้สาวหนังมาให้กำลังใจเอ้ยยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ยเฉพาะมื้อนี้ก็จะอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> ฮ้อนบ่นังกะฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนหลายอยู่สปป.ลาวพี่น้องเอ้ย มันห้านาทีแล้วก็ <laughs> สับปะหลัง บ่ฮู้ มันห้านาทีสวัสดีเด้อสบายดีพี่น้องสุขุสุคน มันห้านาที <laughs> มันห้านาทีสวัสดีน้องกาโดยสบายดีเด้อสวัสดียามแลง
สวัสดียามแลง
สบายดีเดี๋ยวกาสิพามาเบิ่งโตที่แบบเราปลูกไว้แล้วมื้อก่อนนะ ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนยังบ่ทันติดโควิดพี่น้อง แต่ตอนนี้มันก็เริ่มงามแล้ว มันก็เริ่มแบบขึ้นหน่อยๆหนึ่งฮะแต่บ่แพ้แบ้ ค่อยเลี้ยงแบ้พร้อมแล้วก็เริ่มมีมีอันนั้นนี่ อันนี้ก็พี่สาวเอื้อยกำลังโฮดอันนั้น เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเอื้อยก่อนแป๊บหนึ่ง ให้พี่มาปลูกมันใส่เฮาก่อน <laughs> พยายามบ่แล้ว มื้อนี้เฮามาลงโอ้ยเราแฮงเป็นเลยเนาะ
มาให้ผู้เชี่ยวชาญ
นี่พี่น้องพี่สาวกาเอื้อยกาสบายด
สบายดีจ้า
ี เพิ่นกำลังฮดเครื่องปลูกเพิ่นตายแล้วจึงมาฮด ตอนมันยังอันมีชีวิตอยู่ครับผมมาฮดตอนมันตายแล้วมาฮด นี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ปลูกอันนั้นแล้ว สบายดีสบายดีบรรยากาศยามแลง สบายดีน้องก้าโดยสบายดีเด้อ สวัสดีครับบ่าวก้าไปไสเนาะครับ มื้อนี้กามาปลูกมันสำปะหลังบ่าวต้นเอ้ย นี่ปลูกมันสำปะหลัง <laughs> อ๋อตัวนี้คือเป็นสีวะอ๋อมันตายก็มีได้นี่น่ะ มันต้องได้แซมใหม่เนาะพี่น้องเนาะตัวใดมันตาย พาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิมาปลูกเลยแหละบัดนี้ สงสัยจะเจอเนื้อคู่ตอนนี้แหละน้องก้า <laughs> ดา สงสัยจะเจอเนื้อคู่ตอนนี้แหละน้องก้า <laughs> ผู้สาวพี่น้อง สงสัยอยู่จ้า สงสัยเนื้อคู่มาเลยเนื้อ เจ้าสิออกบ่แม่ กูมองตัวใด เจ้าก็แก่ไปพูดแล้วก็เจ้าก็ไปไกลๆฮอดกม่วงพูดแล้วเจ้าจึงอันนั้น แล้วก็จึงเอาไปตามเรียบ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  ไปพี่น้องบัดนี้ คอยอยู่รอมาก่อนเด้อ เดี๋ยวก็สิโกงบัดนี้
โคนไปนำเลย
<laughs> หาบ่อนตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดียามแลงน้องกาเด้อสบายดีเด้อสุขุสุคนมาปลูกมันนำกันเด้อบัดนี้เด้อ มาผู้สาวก็มาปลูกมันซอยนี่ผัว
ปลูกเป็น
ปลูกบ่เป็นเลยพี่น้องไอ้ผู้สาวเมื่อกี้นี่ยังว่าสิปลูกซอย
ปลูกก็ได้ช้อนปลูกแม่
เอออารมณ์ไงแหละว่าบัด นี่นี่เออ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  มาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยนี่เห็นกันอยู่บ่ <laughs> ฮะบ่มีคนเข้ามาดูเลย
ปลูกปลูกไป
มาพี่น้องมันนี่ก็สิมาปลูกอันนี้ วิธีปลูกข้าวกระเบิกพี่น้องก็มันสิมีสิมีตามันปีนขึ้นปีนลงสิบ่อ่ะ
ปลูกที่ไหน
สิแล้วถึกแล้ว บ่ว่าสิแล้วหรือบ่กาปลูกมาปีนี้มื้อนี้นะ เอาลงก็เลิกเติบบ่ บางคนเขาก็ว่าบ่เลิกบางคนเขาก็ว่าเลิกนะพี่น้องสูตรแต่ละคนมันบ่คือกัน แต่สูตรกันนะปีนี้ปีทดลอง ก็เลยว่าบ่ค่อยสิอันนั้นมีสูตรอิหยังหลายปานใด สบายดียามแลงเด้อ นี่อันนี้ก็คุ้มอันนี้ก็ขุดเอาเองเนี่ยเอาเอาหมากจกขุดเจนาเฮานี่แหละขุดอ๋อลึก ลึกมากพูนพี่น้องผู้สาวก็หัวให้กำลังใจอยู่
เลิก
เดี๋ยวจะหน่อยสิ <laughs> สิไปจอบจอบอ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องคอมเมนต์ให้กาไว้หลายๆก็สิไปอ่าน
อ้าว
หึ
เมื่อได้
สิเมื่อแล้ว
ทำเลย
ทำแล้วโอ้เมื่อระวังเด้อพี่น้องเอ้ยผู้สาวอ่ะมาตั้งแต่โดนแล้วบอกว่าสิเมื่อประมาณสิบเถื่อแล้วยังบ่ฮอดเฮือนจักเถื่อผู้สาวก็ได้หัวเตอตื่นเตอตื่นอยู่ผู้สาวก็ได้
เมื่อเมื่อคอยได้มึงมองมักได้
ขอมามาขอมังม่วงเยอะติพูดไปขอน้ำแม่ย่าจะพูดเด้อ
ไม่อยากบ่
ไปขอน้ำย่าจะพูด
บ่กล้าบ่กล้า
มามาพี่น้องเอ้ยมาปลูกมันสำปะหลังก่อน
พี่ดอกเอ้ยดึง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 ยาอันหล่นลงมา
ไอ้ยุ้ยเราตัดยาวยาวไอ้ยุ้ยน่ะจนเป็นซองเป็นคืบปลาย
ไอ้ย้อยพอตัดไถนะ ไปปลูกลองเบิก
ตัวหาตัดทำบ่นั่นบ่ปลูกก็ยาค่อยสิปลูกเอง
ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้สาวอย่ามาปลูกมันซอยพี่น้องขอยย่านจะปิ่นหัวกลับขึ้นกลับลง แต่ขนาดคอยปลูกเองคอยยังหลงไปสั่นอ่าไผสิให้ผู้สาวเนาะปลูกเนาะผู้สาวมาก็ต้องให้นั่งเบิ้งแหละวะมาให้กำลังใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ก่อน
อืม
พี่น้องเอ้ยมาอ่านคอมเมนต์ก่อนก็สิมีผู้มาเบิ่งอยู่ว่าซั่น ตอนนี้มีคอมเมนต์อยู่อ๋อบ่มีสบายดีน้องกาโดยสบายดีเด้อตอนนี้กำลังมาปลูกมัน มาปลูกมันแล้ว
อืม
มาปลูกมันแล้วก็ผู้สาวก็มายืนให้กำลังใจสบายดีดู
เป็น
บ่เป็นบ่เป็นสบายดีพี่น้อง ผู้สาวก็มาทางนั้นอ๋อกลับไปไลฟ์สดตั้งโดนบ่ก็เลยว่าคนอ่าเข้าเบิ่งบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาน้องกาเมือนำบ่ลูก <laughs> นี่เด้บ่บ่ฮู้ว่าสิเอาเมือนำหรือบ่นี่ก็คือเพิ่นน่ะสิมาเบิ่งกะปลูกมันมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่ก็สิปลูกทั้งทั้งมันสำปะหลังแล้วก็สิปลูกทั้งมันต้นเด้พี่น้อง
ไม่ได้ดิ
มันที่เขาเอาไปนึ่งไปนึ่งกินโตโตกินได้พู้น
ไม่ได้ไม่ใช่เลย ไม่ได้
เวลา เราไปรดต้นไม้
ไม่ใช่
พยายามไลฟ์สดบ่อยๆหน่อยนะจ๊ะ ได้มีอีก เอฟ ซี เยอะๆโดย ก็คือก็สิบ่ค่อยได้ไลฟ์สดปานใดเนาะเพราะว่าช่วงหนึ่งอะช่วงอันน่ะกะคันกะแบบว่า
พ่อ
คือช่วงนั้นกักตัวโควิดอะหลังจากดีโควิดแล้วก็เข้าป่าเกือบอยากทุกมื้อเลยพี่น้องรถไผอะน่ะโอ้รถเขาเจ้ามานั้นมาพี่น้อง
ใช่
มาปลูกมันนำกันเด้อ
เอา
ฮ้อนอันนี้เปียเอ้ย หน้าที่กับผู้สาวก็มาผัดหลอกผัดลมให้แล้ววะ
ว้าว ว้าวเป็น
เมื่อยเด้พี่น้องมื้อนี้หาเข้าป่ามื้อนี้หากะเข้าป่าเข้าไปหาดอกกระเจียวเนาะก็คือตอนแลงกะสิอัปคลิปเด้อพี่น้องอย่าลืม ถ้าหับเบิ่งหับชมนำกาเด้อตอนแลงกะสิอัปคลิปเนาะเพราะ
มา
หลังจากที่กาเข้าป่าไปหาดอกกระเจียวก็กลับมาบ้านพอดีฮอดบ้านประมาณสิบสองโมงเนาะ ประมาณส่ำนี้แล้วก็
ไพ่น่ะไพ่ไพ่ตัดไข่
นอนพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ ลงมา
ว่าไอ้ก้า
ปลูกมันเนาะฮะ
ไอ้ก้าไพ่ตัดไข่
ข้อยตัดเองเมื่อวานแล้วก็อ้ายเขยข้อยตัดนำบ่ยู่ลงมาก็อยากข้อยสิยู่จั่งใดมันสิคว่ำ
เออ
เบิ่งพี่น้องผู้สาวก็ดูดูอยากช่วยเด้พี่น้องเอ้ย
เอา
สบายดีเด้อมาส่งกำลังใจให้ค่ะโดยสบายดีเด้อแม่ฟ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆที่มาส่งกำลังใจให้กา มาพี่น้องเอ้ยขอปลูกมันอีกก่อน แป๊บหนึ่งเด้ออย่าเข้าไปปากะเด้อ
มาแล้ว ดูมัน เอา
มาปลูกมันก่อนแป๊บหนึ่ง
มันอย่างนั้น
เดี๋ยวนะเราก็ต้องปิ่นกล้องหลังสิเด้ นี่เราก็ต้องปิ่นให้เบิ่งผู้สาวน้ำผู้สาวเพิ่นมา
มันมันยังไงเนี่ย ว่ามันต้น
บ่แม่นมันต้นมันสำปะหลัง
ไม่ใช่พัน
เอาลง
มาข่อยสิอันนั้นบ่บ่อยู่ก็ยากเขาย้านมัน ย้านมันบีนมันบ่ล้ม
เอาไปเลย
เอ๊ะ คือแบบว่าเราปลูกเราก็บ่ค่อยสิได้อันนั้นเนาะพี่น้องโอ้ อ้ายก็ตัดให้ยาวยาวอีหลีนี่ มันลงเลิกโพดเดะ ฮะ ยางเราก็เอาบ่ลงเลิกปานนั้นเนาะ บ่รู้ว่าสิแล้วหรือบ่มื้อนี้ประมาณ ฮอดอยู่สามร้อยคุ้มพี่น้องเอ้ย
พ่อเมื่อกันเด้อ
อันนี้พี่น้องเอ้ยผู้สาว <laughs> ผู้สาวสิเมื่อแล้วว่าขอเมื่อก่อนเด้อว่าหากบ่เมื่อจักเทื่อได้ผู้สาวนี่ก็ได้ ขอเมื่อตั้งแต่โดนๆเลย เมื่อได้จะได้พัดว่าอัน จะได้แม่เจ้าให้ได้
ให้เพียงคู่
เอาให้แล้วเนาะมา
มัน
ญาติลูกสาวไปทุกทีบทะเรนแล้วแม่ก็ได้
มา
บ่ติแล้วเพิ่นก็เป็นห่วงลูกห่วงเต้าเนาะ
มัน
ลูกสาวลูกสาวเพิ่นสิไปทั่วทีปทั่วแดน ก็ต้องอันนั้นแหละ
เอ้ยไม่ได้แก้วไปแล้ว
ไปหดต้นไม้น้ำมันได้ไปจ้ะ ไป
ว่าคือดำนานี่เราเฮ็ดเด้อ
ก็เออก็มันก็คือดำนาเด้อเปีย
เอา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 ดิโบเน้นนี่คือ
มันจึงแน่นเด้กว่ากว่าสิแล้วก็ประมาณค่ำเติบพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอันเจ็ดโมงแลงผมบ่จักมันเพราะมันมันอันนั้น นี้เพราะว่าว่าอยากปลูกแต่เว้นๆก็มันร้อนแรงพี่น้องเอ้ยแดดหลายแล้วก็เลยว่ามื้อนี้รู้สึกบ่สบายหน่อยหนึ่งมาแต่ป่าพู้นเพราะว่า
ให้อะไรอย่างมา
รู้สึกเจ็บคอขึ้นอีก
ไอ้ก้า
บ่รู้ว่ามันสิ
ให้อะไรอย่างมาไอ้ก้า
บ่รู้ว่าสิเป็นไข้อีกบ่
โอ้
ข้อยบ่รู้เด้อว่าไผเนาะคนไกลทางแล้วบ่ก็หลายคนไผสิรู้เขาเจ้ามา เขาเจ้ามาอันอยู่รถเขาเด้
นี่รถใช่
บ่รู้แล้วอันนี้ก็รถในหนทางอันนี้รถเขาตาย
หัวก็เป็ดครับ
อ่าผู้สาวก็เมื่อกระเป็ดแล้ว
อ้ามือปะไอ้กลางวันนี้
เออโชคดีเด้อระวังล้มเด้อย่างตามทาง เมื่อเมื่อหน้าเลยใส่หมวกกันกระทบแหน่อย่าล้ม
เบิ้งกว่า
โทรศัพท์นะ
ฮ้อนอะดิ
โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนทั้งหมด
เดี๋ยวสิใส่คุกไป เออเดี๋ยวยังเลยทางนี้
ยิบท่านี้
มามาพี่น้อง พี่น้องเตรียมอาหารแลงกันหมดแล้วบ่ได้หยังกินแลงมื้อนี้นะ
นอนเลยเหรอ ยุ่งได้ลูกจะเบิ่งยืนเบิ่งอยู่นี่แหละลูก
มื้อนี้ได้หยังกินแลงตอนเย็น
เบิ่งอยู่เป้เด้อ
ทานข้าวแลงกับอะไรหรือครับยังอีกทางนี้พี่น้องเดียวแล้วก็สิปิ่นไปทางผู้เด้อมาอ่านคอมเมนต์อีกก่อนบางทีมีคอมเมนต์ขึ้น บางทีมีคอม <laughs> คนหล่อแบบนี้แหละ มีผู้สาวอยากสวย ฮ่าฮ่าระวังโดนสาวจีบเด้อล่ะ <laughs> สบายดียามแลงจ้าน้องกาโดยสบายดี สวัสดีค่ะโดยสบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคน มาปลูกมันต่อพี่น้องใกล้ยามบ่แล้วตอนแลง
นอนมาเป้เย็นเย็น
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ย ปวดมือเลย นี่เป็น
อยากปลูกน้ำบ่
เออจะอยากปลูกกับปลูก ฮ้อนเลยไปเลย
แต่จักมือล่ะ
โอ้เฮาแส่น้อยหนึ่งแส่เช้านี้บ่ฮอดมื้อ ประมาณหลายชั่วโมงเติบแหละ ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้องยามแลง
ยาวเลยขีดตาย
พี่น้องมาวันนี้ก็สิขอจบไลฟ์เด้อเพราะมันเฮา ก็สิพามาปลูกมันยามมันบ่แล้วตอนแลงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปีนให้เบิ่งมัน มันยังหลายคุ้มประมาณอยู่ร้อยปลายสองร้อยสามร้อยแหละ ก็แล้วสิพาพาปลูก ก็จะขอจบคลิปไปเด้อพี่น้องบ๊ายบายขอบใจสำหรับ คอมทุกคอมเมนต์เด้อบ๊ายบายทุกการกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย มาหน่อยหนึ่งแล้วก็จบ